ครับกับผมนายสมกระจ่างจิตประธานศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนบ้านบุตาโสม ขอสวัสดีครับ ครับศูนย์ศจชบ้านบุตาโสมก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ความเป็นมาของศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนบ้านบุตาโสม สืบเนื่องจากนะครับบ้านบุตาโสมประสบปัญหากับโรคระบาดนะครับของศัตรูพืชนะครับโรคหนอนกอกับโรคไหม้นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบระบาดอย่างรุนแรงนะครับจึงได้ไปปรึกษากับสำนักงานเกษตรอำเภอชุมบุรี นะครับสำนักงานเกษตรอำเภอบุรีนะครับก็ได้ให้คำแนะนำนะครับในการบริหารจัดการศัตรูพืช จึงนะครับทางชุมชนเห็นว่านะครับเป็นเรื่องที่ดีนะครับจึงรวมกลุ่มกันจัดตั้ง ศูนย์จัดการศัตรูพืชขึ้นมานะครับเพื่อที่จะเอานะครับองค์ความรู้ตรงนั้นนะครับมาให้กับชุมชนได้แก้ปัญหาชุมชนเอง นะครับซึ่งนะครับเราก็รวมกลุ่มกันได้สามสิบคน แล้วก็ มีการผลิตนะครับสารชีพันธุ์นะครับแล้วก็ผลิตไตรโคเดอร์มาเมตาเรเซียมแล้วก็บิวเวอเรียนะครับเพื่อที่จะมา ป้องกันโดยไม่ใช้ยาฆ่าแมลงเราจะลดยาฆ่าแมลงลง นะครับ ปัญหาต่างๆนะครับจึงเบาลงนะครับทางศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน บ้านบุตรโสมนะครับจึงได้ นะครับทำแปลงนะครับเรียนรู้และแปลงพยากรณ์นะครับเพื่อติดตามการระบาดของศัตรูพืชนะครับทั้งตัวดีตัวร้ายนะครับเพื่อแจ้งเตือนนะครับให้กับเกษตรกรในหมู่บ้านครับ เราก็ได้ขยายนะครับองค์ความรู้นะครับให้กับกลุ่มผู้ผลิตข้าวอินทรีย์นะครับกลุ่มนาแปลงใหญ่แล้วก็เครือข่ายของการปลูกผักอินทรีย์นะครับทั้งตำบลเมืองบัวนะครับเราก็ได้ผลิตสารแล้วก็ไปสอนการวิธีทำสารให้กับเขาเพื่อให้เขาลดนะครับลดในการใช้สารเคมีลงนะครับแล้วก็เราก็ทำการนำผลผลิตตรงนั้นนะครับมาขายในชุมชนของเรา
ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนบ้านบุตาโสม มีที่ทำการกลุ่มตั้งอยู่ที่ศาลากลางหมู่บ้าน หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลเมืองบัว อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งเป็นศูนย์กลางที่สมาชิกนั้นสามารถเดินทางได้สะดวก มีสถานที่เพียงพอสำหรับทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันของสมาชิก ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนบ้านบุตาโสม มีมีแปลงติดตามสถานการณ์ศัตรูพืชจำนวนหนึ่งแปลง คือแปลงข้าว โดยได้คัดเลือกแปลงข้าวที่มีการจัดการศัตรูพืชด้วยวิธีผสมผสานของนายเสมอกระจ่างจิต ซึ่งเป็นประธานศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนบ้านบุตาโสม โดยมีที่ตั้งแปลงอยู่ที่หมู่ สิบเอ็ด ตำบลเมืองบัว อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ โดยมีขนาดพื้นที่ สิบ ไร่ เพื่อให้สมาชิกเข้ามาเรียนรู้และฝึกปฏิบัติการสำรวจสถานการณ์ศัตรูพืช ศัตรูธรรมชาติ และระบบนิเวศในแปลงปลูกพืช โดยศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนบ้านบุตาโสม มีสมาชิกจำนวน สามสิบ ราย มีคณะกรรมการบริหาร ฝ่ายสำรวจและเฝ้าระวัง ฝ่ายผลิตขยายชีวพันธุ์ ฝ่ายจัดเตรียมสถานที่ ฝ่ายประชาสัมพันธ์และถ่ายทอดความรู้ ฝ่ายบัญชี ฝ่ายบริการและต้อนรับ สำหรับการดำเนินงานของศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนบ้านบุตาโสมนั้น มีการสำรวจติดตามสถานการณ์ศัตรูพืช และเตือนภัยการระบาดของศัตรูพืช โดยมีการสำรวจในแปลงติดตามสถานการณ์ศัตรูพืช เป็นประจำทุกสัปดาห์ เพื่อใช้ข้อมูลนำมาวิเคราะห์ตัดสินใจ และเลือกใช้วิธีควบคุมศัตรูพืชได้อย่างเหมาะสม โดยรายงานให้สำนักงานเกษตรอำเภอชุมพลบุรีทราบ เพื่อนำข้อมูลไปทำการเตือนภัย แก่เกษตรกรในพื้นที่ ให้เฝ้าระวังการระบาดศัตรูพืชต่อไป มีการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้แก่สมาชิก ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนบ้านบุตาโสม มีการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้แก่สมาชิก โดยมีประเด็นการถ่ายทอดความรู้ดังนี้ หนึ่ง การจำแนกศัตรูพืชที่สำคัญที่พบในพื้นที่ เพื่อให้สมาชิกสามารถจำแนกชนิดของศัตรูพืช และศัตรูธรรมชาติได้ทราบถึงลักษณะการเข้าทำลายของศัตรูพืชแต่ละชนิด สภาพแวดล้อมในการระบาด และวิธีป้องกันกำจัด สอง วิธีการสำรวจสถานการณ์ระบาดศัตรูพืช ให้สมาชิกมีการสำรวจติดตามสถานการณ์ศัตรูพืช สามารถวิเคราะห์และประเมินสถานการณ์การระบาดของศัตรูพืช จากการสำรวจและการเลือกวิธีการป้องกันกำจัดได้อย่างเหมาะสม มีการถ่ายทอดการบริหารจัดการศัตรูพืชด้วยวิธีผสมผสาน ไอ พี เอ็ม เพื่อให้สมาชิกสามารถเลือกวิธีการป้องกันกำจัดศัตรูพืชได้อย่างเหมาะสม เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด และลดการใช้สารเคมี นอกจากนี้ยังมีการถ่ายทอดความรู้ ในการใช้สารเคมีป้องกันกำจัดศัตรูพืช เพื่อใช้อย่างถูกต้องและปลอดภัย มีการผลิตขยายศัตรูธรรมชาติ เพื่อลดการใช้สารเคมีทางการเกษตร เช่นเชื้อราไทโคเดอร์มา บิวเวอเรีย และเชื้อราเมตาไลเซียม และมีการถ่ายทอดความรู้อื่น ๆ ที่สมาชิกมีความสนใจ และมีความต้องการในการเรียนรู้ เช่นเทคโนโลยีลดต้นทุนการผลิตสำหรับการผลิตขยายศัตรูธรรมชาติ และสารชีวพันธุ์ เพื่อใช้ควบคุมศัตรูพืช เนื่องจากสมาชิกส่วนใหญ่ปลูกข้าว และมีปัญหาการระบาดของโรคและแมลง ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนบ้านบุตาโสม จึงมีการผลิต และขยายเชื้อราไตรโคเดอร์มาจำหน่ายให้แก่สมาชิก โดยมีฝ่ายผลิตเป็นแกนนำหลักในการผลิต ซึ่งได้เข้ารับการฝึกอบรม วิธีการขยายเชื้อราไตรโคเดอร์มาจากสำนักงานเกษตรจังหวัดสุรินทร์ และได้นำความรู้มาพัฒนาต่อยอด ผลิตภัณฑ์เชื้อราไตรโคเดอร์มาออกมาจำหน่ายในนามของกลุ่ม เป็นเชื้อราไตรโคเดอร์มาชนิดสด ขนาดบรรจุ สองร้อย กรัม ราคา ยี่สิบ บาท จากการดำเนินงานของศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนบ้านบุตรโสมที่ผ่านมานั้น ส่งผลให้เกษตรกรเกิดการเปลี่ยนแปลง และได้รับประโยชน์ดังนี้ หนึ่ง เกษตรกรได้รับการถ่ายทอดความรู้ และเพิ่มพูนทักษะด้านการจัดการศัตรูพืช และสามารถนำความรู้ที่ได้รับนั้น ไปใช้ในการป้องกันกำจัดศัตรูพืชได้อย่างเหมาะสม และมีประสิทธิภาพมากขึ้น สอง เกษตรกรมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ด้านการป้องกันกำจัดศัตรูพืชระหว่างเกษตรกรด้วยกันเอง และเจ้าหน้าที่ และนำไปทดลองปฏิบัติให้เกิดองค์ความรู้ สาม แปลงติดตามสถานการณ์ศัตรูพืช และการแจ้งเตือนการระบาดศัตรูพืช ช่วยให้เกษตรกรนั้นสามารถป้องกันกำจัดศัตรูพืชได้ทันก่อนที่จะเกิดการระบาดอย่างรุนแรง จนสร้างความเสียหายต่อผลผลิต สี่ เกษตรกรมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชอย่างถูกต้องและปลอดภัย สามารถใช้สารเคมีได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ห้า เกษตรกรมีการควบคุมศัตรูพืชโดยใช้วิธีผสมผสาน ไอ พี เอ็ม ลดการใช้สารเคมีมากเกินความจำเป็น ทำให้ต้นทุนการผลิตลดลง ผลผลิตมีคุณภาพและปลอดภัยจากสารพิษ หก การที่ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนบ้านบุตรโสม ผลิตเชื้อราไตรโคเดอร์มาออกมาจำหน่ายนั้น ช่วยส่งเสริมให้สมาชิกมีการใช้สารชีวภัณฑ์มากขึ้น เพราะมีแหล่งจำหน่ายที่ชัดเจน ซึ่งทำให้เกษตรกรนั้นหันมาสนใจการใช้สารชีวภัณฑ์มากขึ้น
ข้าวไทยทำนาเย็นกลับมาพรวนดิน ล้อมรั้วด้วยผักกระถินอาละวะล้อมรั้วด้วยผักกระถินขวบหนึ่งน่ากินเลยปลูกไว้ข้างทางตำลึงน่ากินละปลูกไว้ข้างทาง หมดที่สาวแหล่วะ หมดที่สาวแหล่วะ